ฝันว่าทำกระเป๋าหาย ฝันว่าทำของหาย ฝันว่าทำกระเป๋าหิ้วหาย แปลว่าอะไร ฝันว่าทำกระเป๋าหิ้วหาย แปลว่าอะไร แฟนเก่าจะมาตามง้อขอคืนดีด้วย แฟนเก่าจะมาตามง้อขอคืนดีด้วย ช่วงนี้ท่านดวงไม่ดี มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปทำบุญที่วัดในต่างจังหวัด หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศ มีดวงจะได้เดินทางไปต่างประเทศ เลขนำโชค 3 7 6 3 7 6 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ